สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับ Peaw Family อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวขั้นตอนแล้วก็วิธีทำพาสปอร์ตไทยนะคะ คือไม่ว่าจะทำใหม่หรือต่อพาสปอร์ตจาก 5 ปีเป็น 10 ปี หรือว่าหมดอายุนู่นนี่นั่นของขอนแก่นนะคะ อันนี้พูดถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะว่าเมื่อก่อนเขาจะอยู่ศาลากลางนะคะ ในเมืองเนาะแต่ตอนนี้เขาย้ายมาได้สักพักแล้วไม่รู้ย้ายมานานหรือยังแต่เราเพิ่งจะหมด ย้ายมาอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ และเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปเซ็นทรัลขอนแก่นวันนี้เราจองคิวออนไลน์ไปละ แล้วก็ไปถึงเนี่ยต้องขึ้นไปชั้นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ แต่ก่อนอื่นมุ่งหน้าไปเซ็นทรัลขอนแก่นเลยจ้า ก็มาอยู่กันที่ชั้น3:30นะคะไปเราเข้าข้างในกัน เขาจะมีประตูบอกให้ขึ้นไปลิฟต์ชั้น 5 นะคะ และเราก็มาจอดที่ชั้น3:30นะคะ แล้วก็กดลิฟต์ไปชั้น 5 นะคะ